แม่กิ่งพาทองอ้นมาหาหมออีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้พาทองอ้นมาหาหมอค่ะ เพราะว่า เพราะว่าพอดีแม่กิ่งเห็นตรงฟันน้องมีเลือดค่ะ ก็เลยก็เลยพาน้องมา เดี๋ยวให้คุณหมอตรวจดูน้องก่อนค่ะว่าน้อง เป็นอะไรไหม ฟันน้องแตกค่ะ ไม่รู้ไปแทะอะไร เพราะว่าน้องไม่มีทะเลาะอะไรกับใครนะคะ ที่ว่าน้องเลือดออก แล้วก็มีไข้ด้วยค่ะ ทองอ้นของแม่เป็นไข้เหรอลูก คุณหมอบอกว่าน้องเป็นไข้นะคะ แล้วก็ ฟันน้ำนมน้องก็หัก น้องก็บิ่น เพราะว่าน้องน่าจะไปกัดอะไรมา เพราะว่าตอนช่วงเช้า ยังไม่มีค่ะ อันนี้คุณหมอจะฉีดยาลดไข้ให้ และเดี๋ยวแม่กิ่งก็จะให้คุณหมอเอ็กซเรย์ที่ขาน้องค่ะ ว่าการที่น้องเดินแปลกๆแบบนี้เป็นที่อะไร เพราะคุณหมอบอกว่าอาจจะเป็นตอนที่ยังเด็กอาจจะโดนรถชนหรือโดนอะไรมาแล้วหายเอง พอหายเองแล้วมันก็อาจจะแปลกๆ เพราะว่าคือน้องจะเดินไม่เหมือนไม่เหมือนปกติค่ะ ไปกัดอะไรมาลูกหืม ไปกัดอะไรมา ปวดฟันแน่เลยถึงได้เป็นไข้เนี่ย พอได้ยาชักเริ่ม เริ่มเดิน <laughs> เริ่มนี่ละ ฉีดยาแล้วเดินได้แล้วใช่ไหม ฉีดยาแล้วเดินได้แล้ว นั่นน่าจะไปกัดอะไรสัก ทองอ้นกลับมาบ้านแล้วค่ะ ทองอ้นกลับมาบ้านแล้วค่ะ นะลูกนะ แม่กิ่งพาทองอ้นไปหาหมอเพิ่งมาค่ะ ทองอ้นน้องมีไข้สูงค่ะ เป็นไข้สูง ก็เลยก็เลย สันนิษฐานว่าน้องน่าจะเป็นไข้ที่จากฉีดวัคซีนค่ะ หลังจากที่น้องฉีดวัคซีนมาหมอว่าน่าจะวันที่สองส่วนมากจะเป็นไข้ ก็ทองอ้นตั้งแต่หลังฉีดวัคซีนมาน้องก็จะเป็นซึมซึม น้องก็จะเป็นซึมซึม เพราะน้องน่าจะเป็นไข้ค่ะแล้วก็เมื่อเช้าเนี้ย น้องไม่ได้มีอะไรนะคะตอนที่แม่กิ่งถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูแต่พอ พอเมื่อกี้สักพักเนี่ยแม่กิ่ง จะอุ้มพาน้องไปหาหมอแม่กิ่งเห็นเลือดตรงตรงไรฟันน้องตรงที่ฟันน้อง แม่กิ่งตกใจมากเลยค่ะแม่กิ่งก็เลยรีบพาน้องไปหาหมอ คุณหมอดูแล้วก็คือฟันน้องเอ่อมีบิ่น ไม่ถึงกับแตกค่ะมีแต่มีบิ่นบิ่นแล้วก็เลือดก็ออก พอเลือดออกแล้ว และตรงเหงือกก็จะมีบวมๆก็เลยคิดว่าน้องน่าจะไปกัดอะไรสักอย่าง แต่ถ้าเรื่องที่ทะเลาะอะไรกันกับพี่ๆอันนี้คือไม่มีค่ะ น้องน่าจะไปกัดของแข็ง แล้วฟันบิ่น เลือดก็เลยออก ไหนๆไปแล้ววันนี้แม่กิ่งก็เลยพาน้อง ให้น้องเอ่อเอ็กซเรย์ที่ขาเลยค่ะ คือหมอเขาก็เอ็กซเรย์ทั้งตัวเดี๋ยวแม่กิ่งจะให้ดูฟิล์มเอ็กซเรย์ของน้องนะคะ ที่ว่าทำไมน้องเดินขาแบบนี้ คุณหมอบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ที่น้องเป็นลักษณะนี้ก็คือหนึ่งน้องอาจจะถูกทำร้ายมา อาจทำร้ายมาโดนตีหรืออะไรมาแล้วพอ หรืออาจจะเป็นที่เส้นเอ็นของน้อง แต่ก็คือเช็คกระดูกดูแล้วคือไม่เป็นอะไรค่ะ กระดูกไม่เป็นอะไร แต่ว่าเส้นเอ็นอ่อนแรงอะไรหรือเปล่าตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อยๆดูไปคุณหมอบอกว่า ค่อยๆเลี้ยงน้องไปก่อนบำรุงน้องเพราะว่าน้องก็ถือว่าผอมผิดปกติ ผอมผอมจากที่ควรจะเป็นนะคะ ดูจากโครงกระดูกโครงอะไรของน้องจากฟิล์มเอ็กซเรย์แล้ว ก็เดี๋ยวคุณหมอก็แนะนำก็ให้แม่ เลี้ยงเลี้ยงเขาดูแลเขาไปก่อนแล้วถ้าเกิดว่ายังไงไม่ดีขึ้นก็ค่อยไปตรวจอีกทีนึง หมายถึงส่วนที่ขาของน้องนะคะ แต่ส่วนอาการที่น้องเป็นไข้วันนี้คุณหมอเขาก็ฉีดยามาให้ เนี่ยค่ะพอฉีดยามาให้น้องก็มาเดินได้ เดินได้แบบนี้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะต้องไปฉีดอีกค่ะ พรุ่งนี้ก็คงจะต้องไปหาหมออีกทีนึง เอฟ ซี ท่านใดที่เมตตาทองอ้นก็ สนับสนุนค่ารักษาของน้องมาได้นะคะพอดีวันนี้แม่กิ่งยังไม่ได้จ่ายตังคุณหมอค่ะ พอดีวันนี้แม่กิ่งยังไม่ได้จ่ายตังคุณหมอพรุ่งนี้ถึงจะจ่ายทีเดียวค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาน้องไปหาหมออีกทีถึงจะจ่ายค่ารักษาน้องทีเดียว หนูเป็นไข้เหรอลูกโอ้หนูเป็นไข้ แม่ขอโทษนะลูกนะ ที่เห็นหนูนอนซมแล้วแม่ก็คิดว่าหนู ไม่เป็นอะไร เนี่ยน่าจะเป็นไข้จากหลังจากฉีดวัคซีนค่ะ เป็นไข้หลังจากฉีดวัคซีน แม่กิ่งเองก็ต้อง ขอโทษ เอฟ ซี นะคะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ เตือนเตือนกันให้แม่รีบพาน้องไปหาหมอ แม่ก็ชะล่าใจไปนิดนึงเห็นว่าน้องเพิ่งจะไป หาหมอมาฉีดวัคซีนมา แต่แม่ก็มีเช็ดตัวให้น้องอยู่ค่ะ มีเช็ดตัวให้น้อง แต่น้องถือว่าน้องก็เก่งมาก ที่น้องไม่ได้นอนซมอะไรมากเพราะว่าแม่ก็เห็นน้องเดินได้อะไรได้ แต่ตอนนี้น่าจะดีขึ้นแล้วค่ะหลังจากฉีดวัคซีนมา น่าจะดีขึ้นนะลูกนะ เดินได้เดินได้ แม่กิ่งกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เป็นห่วงทองอ้น ขอบพระคุณค่ะ